เพื่อนๆ เคยรู้สึกไหมครับว่าประเทศที่เราเคยคิดว่าเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพมากที่สุดในโลกกำลังค่อยๆ เปลี่ยนไป แบบที่เราหลายคนอาจยังไม่ทันตั้งตัว วันนี้สหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นแค่ดินแดนแห่งโอกาสอย่างที่เราคุ้นเคยอีกต่อไปแล้วครับ แต่กลับถูกพูดถึงคู่กับคำว่า เข้มงวด ตรวจสอบ กวาดล้าง และความหวาดกลัว แล้วคำถามคือ ใครกันแน่ที่กำลังกลัว เป็นผู้อพยพ แรงงานต่างชาติ หรือจริง ๆ แล้วคนอเมริกันเองก็เริ่มกลัวประเทศของตัวเองเหมือนกัน เพราะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา รัฐบาลสหรัฐได้ออกมาตรการตรวจคนเข้าเมืองใหม่ ที่เรียกได้ว่าเข้มข้นที่สุดในรอบหลายปี มีการเพิ่มงบประมาณมหาศาล เพิ่มอำนาจเจ้าหน้าที่ แถมยังเพิ่มการตรวจสอบแม้กระทั่งคนที่มีถิ่นฐานอยู่ในประเทศอยู่แล้ว บางคนก็บอกว่านี่คือการปกป้องประเทศ แต่หลายคนกลับรู้สึกว่า นี่มันเริ่มไม่ใช่อเมริกาที่เรารู้จักแล้วสิ และที่น่าคิดกว่านั้นคือ แม้แต่คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมาย มีเอกสารครบ ทำงานสุจริต ก็ยังต้องมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันยังปลอดภัยอยู่ที่นี่ไหม ในคลิปนี้ผมจะยังไม่ชวนคุณไปเลือกข้างนะครับ แต่จะพาไปเจาะลึกว่ามาตรการเข้าเมืองใหม่ของสหรัฐคืออะไร มันส่งผลกระทบกับใครบ้างจริง ๆ และทำไมคำว่า ความกลัวถึงถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ ในสังคมอเมริกัน คำถามเดียวที่ผมอยากให้คุณคิดไปพร้อมกันก็คือ สหรัฐกำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ หรือว่าเรากำลังยืนอยู่บนจุดหัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์กันแน่ ไปดูกันครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในแต่ละมาตรการ ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมก่อนว่า ตอนนี้ในสหรัฐอเมริกากำลังเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะสิ่งที่เรากำลังพูดถึงมันไม่ใช่แค่ข่าวเล็กๆ ข่าวหนึ่ง แต่มันคือการปรับเปลี่ยนนโยบายการเข้าเมืองครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มันไม่ได้เพิ่งเริ่มขึ้นเมื่อไม่กี่วันมานี้ แต่มันมีการสะสมมาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ย รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้ประกาศแผนชัดเจน จะขยายมาตรการปราบปรามการเข้าเมืองให้เข้มงวดขึ้นไปอีกในปี สองพันยี่สิบหก และที่สำคัญคือ มีการจัดสรรงบประมาณก้อนมหึมาให้กับหน่วยงานด้านชายแดน และตรวจคนเข้าเมืองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พูดกันตรงๆนะครับ ก่อนหน้านี้รัฐบาลก็มีการตรวจสอบคนเข้าเมืองอยู่แล้ว ใช้ทั้งงบประมาณ ใช้ทั้งเจ้าหน้าที่ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปตรงที่โฟกัสเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ จากเดิมที่อาจจะเน้นจัดการคนที่ผิดกฎหมาย มาครั้งนี้คือการตรวจสอบและควบคุมในวงกว้างมากขึ้น ใครๆ ก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่า ตกลงนี่คือความจำเป็นจริง ๆ หรือแค่เป็นการเพิ่มอำนาจรัฐที่กระทบคนจำนวนมากเกินไปหรือเปล่า งบประมาณที่เพิ่มขึ้นมันมหาศาลจริง ๆ ครับ ข้อมูลล่าสุดบอกว่ามีการจัดสรรงบให้หน่วยงานสำคัญอย่าง ICE หน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากร และ Border Patrol หน่วยงานลาดตระเวนชายแดน มากกว่าเดิมหลายเท่าตัว เพื่ออะไรน่ะล่ะครับ ก็เพื่อเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ เพิ่มการตรวจค้นตามสถานที่ทำงาน ขยายศูนย์กักกัน และใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยติดตาม พูดง่ายๆก็คือ รัฐบาลกำลังส่งสัญญาณว่า จากนี้ไปเรื่องการเข้าเมืองไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อีกต่อไปแล้วนะ และหลายฝ่ายก็มองว่าการขยายงบครั้งนี้อาจเป็นการเปลี่ยนระบบเข้าเมืองของสหรัฐแบบถาวรเลยก็เป็นได้ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับ มาตรการเหล่านี้ไม่ได้จำกัดแค่คนที่ลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมายเท่านั้นนะครับ แต่ช่วงไม่กี่เดือนมานี้ รัฐบาลสหรัฐเริ่มมีมาตรการที่รวมถึงการตรวจสอบข้อมูลของผู้ที่ถือวีซ่าอยู่แล้วด้วย อย่างเช่น การเช็คข้อมูลโซเชียลมีเดียของคุณก่อนที่จะอนุมัติวีซ่าซ้ำทำให้กระบวนการเดินทางออกนอกประเทศ และกลับเข้ามาใหม่มันมีความเสี่ยงและซับซ้อนขึ้นเยอะเลยครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าคุณทำงานที่สหรัฐมานานแล้ว ต้องเดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่ แต่คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะกลับเข้าประเทศได้หรือไม่ มันคงเป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจเอาเสียเลยใช่ไหมครับ ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้หยุดแค่ที่ระบบตรวจคนเข้าเมืองนะครับ นอกเหนือจากเรื่องงบประมาณและวิธีการตรวจสอบแล้ว ยังมีการพูดถึงแนวคิดที่ลึกไปกว่านั้นอีก นั่นคือการเปลี่ยนสถานะของคนที่อยู่ในประเทศอยู่แล้วด้วย เช่นแนวคิดที่เรียกว่า denaturalization หรือการเพิกถอนสัญชาติของคนที่ได้รับสัญชาติแล้ว หากพบว่ามีการเข้ามาในประเทศอย่างผิดเงื่อนไข หรือผิดกฎหมายในอดีต ซึ่งแนวคิดแบบนี้เคยมีใช้ในบางคดี แต่ถ้าขยายไปในวงกว้างแล้วก็มันจะกลายเป็นคำถามใหญ่เกี่ยวกับสิทธิขั้นพื้นฐานของคนเลยทีเดียว สรุปง่ายๆนะครับว่า ตอนนี้สหรัฐกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ หนึ่ง. งบประมาณด้านการเข้าเมืองเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล สอง. มาตรการไม่ได้จำกัดแค่คนไม่มีเอกสาร แต่ขยายมายังคนที่มีวีซ่าถูกกฎหมายด้วย สาม. มีแนวคิดที่จะเปลี่ยนสถานะของพลเมืองบางกลุ่ม และนี่คือเหตุผลว่าทำไมความรู้สึกของคนในประเทศเริ่มเปลี่ยนไป มีทั้งเสียงสนับสนุน และเสียงคัดค้านอย่างรุนแรงเต็มไปหมดในสังคมอเมริกันตอนนี้ครับ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดา แต่คือการปรับเกมใหญ่ของสหรัฐในเรื่องผู้อพยพและการเข้าเมืองเลยทีเดียวครับ เอาละครับ สรุปภาพรวมสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ข่าวเล็กๆทั่วไป แต่เป็นการปรับเกมใหญ่ ครั้งสำคัญที่สุดในรอบหลายปีเรื่องผู้อพยพและการเข้าเมืองเลยก็ว่าได้ครับ จากเดิมที่อาจจะดูเหมือนเน้นจัดการคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย ตอนนี้มันขยายวงกว้าง จนกระทบคนที่มีวีซ่าถูกกฎหมาย แถมยังมีแนวคิดเรื่องการเพิกถอนสัญชาติของพลเมืองที่ได้รับไปแล้วอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยที่สังคมอเมริกันตอนนี้ถึงได้มีทั้งเสียงสนับสนุน และคัดค้านอย่างรุนแรงเต็มไปหมดในสังคมอเมริกันตอนนี้ครับ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดา แต่คือการปรับเกมใหญ่ของสหรัฐในเรื่องผู้อพยพและการเข้าเมืองเลยทีเดียวครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกดูมาตรการหลักๆ ที่รัฐบาลกำลังงัดออกมากันครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ การขยายงบประมาณและกำลังพลอย่างมหาศาล รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้เสนอเพิ่มงบประมาณให้กับหน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องกับการเข้าเมืองแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ ICE หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากร และ Border Patrol หน่วยงานลาดตระเวนชายแดน ถ้าดูตัวเลขรวมสำหรับปี สองพันยี่สิบหก แล้ว นี่คืองบประมาณมหาศาลระดับหลายสิบถึงหลายร้อยพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ ทำไมถึงสำคัญน่ะล่ะครับ เพราะงบประมาณขนาดนี้หมายถึงพวกเขาสามารถจ้างเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นได้อย่างมหาศาล สามารถตรวจค้นได้มากขึ้นตามสถานที่ทำงาน สร้างศูนย์กักกันใหม่ๆเพิ่มขึ้น และยังสามารถนำเทคโนโลยีสุดล้ำเข้ามาใช้ในการติดตามและเฝ้าระวังได้อีก มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า จากนี้ไปเรื่องการเข้าเมืองไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ อีกต่อไปแล้วนะ และมาตรการที่ สอง ที่น่าจับตาคือ การเพิ่มการตรวจสอบทั้งก่อนและหลังการเข้าประเทศ ตรงนี้สำคัญมากครับ เพราะนโยบายนี้ไม่ได้จำกัดแค่คนไม่มีเอกสารอีกต่อไปแล้ว แต่รวมถึงคนที่มีวีซ่าถูกต้องตามกฎหมายด้วย รัฐบาลสหรัฐเริ่มใช้แนวทางให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลโซเชียลมีเดียและประวัติออนไลน์ วิเคราะห์ความเสี่ยงจากโพสต์ต่างๆ หรือความเชื่อมโยงของคุณ และใช้ เอ ไอ หรืออัลกอริทึมเข้ามาช่วยในการประเมินตัวบุคคล ก่อนที่จะอนุมัติวีซ่าให้คุณเข้ามาในประเทศด้วยซ้ำ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงตอนนี้ก็คือ บริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Amazon หรือ Google ถึงกับแนะนำพนักงานที่ถือวีซ่าทำงานในสหรัฐ อย่างกลุ่ม เอช วัน บี หรือนักศึกษา เอฟ วัน ว่าช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางออกนอกประเทศไปก่อน เพราะกระบวนการตรวจสอบวีซ่าตอนกลับเข้ามาใหม่ มันซับซ้อนและมีความเสี่ยงสูงมากที่จะกลับเข้ามาไม่ได้ ลองนึกดูสิครับ ถ้าคุณทำงานอยู่ที่นั่น คุณมีชีวิต มาเริ่มกันที่ข้อแรกที่ใหญ่ที่สุดและเห็นได้ชัดที่สุดเลยครับ คือการขยายงบประมาณและกำลังพลอย่างมหาศาล ชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อน รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้ผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่ มีการเสนอเพิ่มงบประมาณแบบก้าวกระโดดให้กับหน่วยงานสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเข้าเมืองโดยตรง ไม่ว่าจะเป็น ICE หรือ Border Patrol ลองดูตัวเลขปี สองพันยี่สิบหก สิครับ นี่คืองบประมาณระดับหลายสิบถึงหลายร้อยพันล้านดอลลาร์นะ มากกว่าที่เคยจัดสรรไว้ในอดีตแบบเทียบไม่ติดเลย แล้วทำไมงบประมาณก้อนโตขนาดนี้ถึงสำคัญ ง่ายๆเลยครับ ก็เพราะเงินเยอะขนาดนี้มันหมายถึงอะไรได้บ้างล่ะ มันหมายถึงการจ้างเจ้าหน้าที่ได้เพิ่มขึ้นอีกมหาศาล การตรวจค้นตามสถานที่ทำงานจะเข้มข้นขึ้น มีการสร้างศูนย์กักกันเพิ่มมากขึ้น และแน่นอนครับ การนำเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ามาช่วยในการติดตามและสอดส่อง พูดง่ายๆ คือ มันเหมือนเป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่า จากนี้ไปเรื่องการเข้าเมืองไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อีกต่อไปแล้วนะ เอาละครับ มาดูกันที่ข้อ สอง นี่คือเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หรืออาจจะคิดว่าไกลตัว นั่นคือการเพิ่มการตรวจสอบทั้งก่อนเข้าประเทศ และหลังจากที่คุณอยู่ในประเทศแล้ว ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิด เพราะนโยบายใหม่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมายอีกต่อไปแล้วนะ ตอนนี้ทางสหรัฐเขาเริ่มใช้แนวทางที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบข้อมูลโซเชียลมีเดียและประวัติออนไลน์ของคุณได้อย่างละเอียดเลยครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่าโพสต์เก่าๆ รูปภาพ หรือแม้กระทั่งความเชื่อมโยงกับใครบางคนบนโลกออนไลน์ของคุณ อาจถูกนำมาวิเคราะห์ความเสี่ยง หรือใช้ เอ ไอ ใช้อัลกอริทึมในการประเมินตัวตนของคุณ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจอนุมัติวีซ่าให้คุณเข้ามาในประเทศ แล้วผลกระทบมันเป็นยังไงล่ะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือ คนที่ถือวีซ่าทำงานในสหรัฐ อย่างกลุ่ม เอช วัน บี หรือแม้แต่นักเรียนนักศึกษา เอฟ วัน เนี่ยครับ ตอนนี้เขาถูกแนะนำอย่างเป็นทางการจากบริษัทใหญ่ๆ ระดับโลกอย่าง Amazon หรือ Google เลยนะ ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางออกนอกประเทศในช่วงนี้ เพราะอะไรน่ะล่ะครับ เพราะกระบวนการตรวจสอบวีซ่าตอนจะกลับเข้ามาใหม่นี่แหละ ที่มันซับซ้อนขึ้นมาก จนอาจทำให้กลับเข้าประเทศยากขึ้น คิดดูสิครับ ถ้าคุณทำงานอยู่ที่นั่น คุณมีชีวิต นอกเหนือจากเรื่องงบประมาณและมาตรการตรวจสอบที่เข้มข้นแล้ว ยังมีอีกหนึ่งแนวคิดที่หลายคนฟังแล้วอาจจะตกใจ นั่นคือ denaturalization หรือการเพิกถอนสัญชาติครับ ฟังไม่ผิดครับ มันคือการดึงสัญชาติคืนจากคนที่ได้รับสัญชาติอเมริกันไปแล้ว หากมีการตรวจสอบพบว่าการเข้ามาในประเทศหรือการได้มาซึ่งสัญชาตินั้นผิดกฎหมายหรือเงื่อนไขในอดีต แม้ในอดีตจะเคยใช้ในบางกรณี แต่ถ้าแนวคิดนี้ถูกขยายผลในวงกว้างแล้วก็ มันจะกลายเป็นคำถามใหญ่เกี่ยวกับสิทธิขั้นพื้นฐานของคนที่เคยเป็นพลเรือนเต็มตัวไปแล้วครับ ต่อไปมาดูมาตรการหลักข้อที่ สี่ ที่หลายคนอาจจะสัมผัสได้ใกล้ตัวที่สุด นั่นคือการเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่จริงครับ ไม่ใช่แค่การตรวจตราที่ชายแดนหรือที่สนามบินอีกต่อไป แต่รัฐบาลกำลังเดินหน้ากวาดล้าง และบังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมืองอย่างเข้มข้นถึงในชุมชนต่างๆทั่วประเทศครับ คุณจะเริ่มเห็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอย่าง ICE หรือ Border Patrol มีบทบาทมากขึ้น ไม่ใช่แค่จับผู้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แต่รวมถึงการตามหาผู้ที่อยู่ในประเทศมานานแล้ว ไม่ว่าจะมีครอบครัว มีงานทำ หรือมีชีวิตที่มั่นคงแค่ไหนก็ตาม การตรวจค้น การจับกลุ่ม และการเนรเทศ มีความถี่และดุดันมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้อพยพและแรงงานต่างชาติ ไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือไม่ก็ตาม รู้สึกเหมือนถูกกดดัน และต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา มันสร้างบรรยากาศที่คนต้องคอยระแวง ไม่กล้าใช้ชีวิตประจำวันอย่างปกติ เพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะถึงคิวตัวเองหรือคนรู้จักบ้างนั่นเองครับ สวัสดีครับทุกคน เคยรู้สึกกันไหมครับว่าประเทศที่เราเคยยกให้เป็นดินแดนแห่งเสรีภาพที่สุดในโลก
ภาพรวมความกลัว ห้า ประการ เอาล่ะครับ มาดูกันที่ความกลัวแรกเลย นั่นก็คือความไม่แน่นอน ลองนึกภาพตามผมนะ คุณทำงานมา ห้าถึงสิบ ปี มีบ้าน มีครอบครัว ลูกเรียนหนังสือ ทุกอย่างดูมั่นคงแข็งแรงมาก แต่วันหนึ่งรัฐบาลประกาศว่ากฎการเข้าเมืองจะถูกตีความใหม่นะ ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูก แต่บอกว่าจะเข้มงวดขึ้น และอาจจะย้อนหลังได้ด้วย นี่แหละครับที่หลายคนเริ่มกลัว เพราะชีวิตคนเรามันไม่ใช่แค่เอกสาร แต่มันคือเวลา ความสัมพันธ์ และอนาคต มีผู้อพยพเชื้อสายอเมริกันหลายคนให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ฉันไม่รู้เลยว่าเรื่องเล็กๆ ในอดีตของฉัน มันจะกลับกลายมาเป็นเรื่องใหญ่ในวันนี้หรือเปล่า นี่คือความกลัวแบบไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ ซึ่งสำหรับมนุษย์แล้วนี่คือความกลัวที่หนักหนาสาหัสมากเลยครับ ความกลัวที่ สอง กลัวว่ารัฐจะมองเราเป็นผู้ต้องสงสัยก่อน มุมนี้ก็เป็นประเด็นที่คนอเมริกันพูดถึงเยอะมาก คือความรู้สึกว่ารัฐกำลังมองประชาชนด้วยความระแวง โดยเฉพาะคนที่เป็นชนกลุ่มน้อย มีเชื้อสายต่างชาติ พูดภาษาอื่น หรือแค่หน้าตาไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ การตรวจโซเชียลมีเดีย การเพิ่มอำนาจเจ้าหน้าที่ หรือปฏิบัติการเชิงรุกของ ICE ทั้งหมดนี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่า ฉันต้องระวังตัวมากขึ้น ทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ นี่แหละครับ คือจุดที่คำว่าความปลอดภัย เริ่มมาชนกับคำว่าเสรีภาพ ซึ่งสังคมอเมริกันให้ความสำคัญกับเสรีภาพมาตลอด มาต่อกันที่ความกลัวที่ สาม ครับ กลัวผลกระทบทางเศรษฐกิจ งานจะหาย ราคาจะขึ้น ความกลัวมันไม่ได้หยุดแค่เรื่องสิทธิ แต่มันลามไปถึงเรื่องเงินในกระเป๋าเราด้วย ในหลายรัฐของสหรัฐ ธุรกิจจำนวนมากต้องพึ่งพาแรงงานผู้อพยพ ทั้งในภาคเกษตร ก่อสร้าง ร้านอาหาร หรือบริการต่างๆ พอมีข่าวเรื่องการกวาดล้าง การตรวจค้น การเนรเทศถี่ขึ้น เจ้าของธุรกิจจำนวนไม่น้อยก็เริ่มกังวลแล้วว่า ถ้าแรงงานหายไป เราจะทำธุรกิจต่อไปได้ยังไง และสุดท้ายต้นทุนที่สูงขึ้นก็มักจะถูกผลักไปที่ผู้บริโภค คนอเมริกันธรรมดาเลยเริ่มตั้งคำถามว่า เราจะต้องจ่ายแพงขึ้นเพื่อแลกกับนโยบายแบบนี้เหรอ ความกลัวที่ สี่ คือกลัวเรื่องครอบครัว การพลัดพรากที่อาจเกิดขึ้น หนึ่งในบาดแผลทางสังคมที่คนอเมริกันจำได้ดีคือภาพของครอบครัวผู้อพยพที่ถูกแยกจากกันในอดีตครับ แม้นโยบายปัจจุบันอาจจะไม่ได้ประกาศใช้แบบนั้นโดยตรง แต่การเพิ่มอำนาจในการจับกลุ่ม และการขยายศูนย์กักกันทำให้ความทรงจำเหล่านั้นกลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง หลายครอบครัวเริ่มมีคำถามในใจว่า ถ้ามีอะไรผิดพลาด ลูกของเราจะอยู่กับใคร และความกลัวแบบนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองเลยครับ แต่มันคือเรื่องของความเป็นมนุษย์ล้วนๆ และสุดท้าย ความกลัวที่ ห้า กลัวว่าสหรัฐจะไม่เหมือนเดิม นี่เป็นความกลัวเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากครับ คนอเมริกันจำนวนไม่น้อยไม่ได้กลัวเพราะตัวเองจะโดนผลกระทบโดยตรง แต่กลัวว่าประเทศของเรากำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่คุ้นเคย จากประเทศที่เคยเปิดรับ กลายเป็นประเทศที่ระแวดระวัง จากเสรีภาพกลายเป็นการควบคุม คำถามที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ เรากำลังปกป้องอเมริกา หรือกำลังเปลี่ยนอเมริกาให้เป็นอีกแบบหนึ่งกันแน่ บริบทที่ หนึ่ง ความไม่แน่นอน ความกลัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ ความไม่แน่นอน ลองจินตนาการตามผมนะครับ คุณทำงานมาเป็น สิบ ปี สร้างเนื้อสร้างตัว มีบ้าน มีครอบครัว มีลูกที่กำลังเรียนหนังสือ ทุกอย่างดูมั่นคงแข็งแรง แล้วอยู่มาวันหนึ่ง รัฐบาลประกาศว่าจะตีความกฎหมายเข้าเมืองใหม่ ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ แต่บอกแค่ว่ามันจะเข้มงวดขึ้น และที่สำคัญคือย้อนหลังได้ ตรงนี้แหละครับที่มันสั่นคลอนหัวใจหลายคน เพราะชีวิตคนเรามันไม่ใช่แค่เอกสารบนโต๊ะ มันคือเวลาที่คุณลงทุนลงไป มันคือความสัมพันธ์ที่คุณสร้างขึ้นมา มันคืออนาคตที่คุณวาดฝันไว้ มีชาวอเมริกันเชื้อสายผู้อพยพหลายคนให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ฉันไม่รู้เลยว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในอดีต มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในวันนี้หรือเปล่า นี่คือความกลัวแบบที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันคือความไม่แน่นอนที่มนุษย์เรากลัวที่สุด และมันหนักหนาสาหัสจริง ๆ ครับ และนี่คือบริบทที่ สอง ครับ เป็นความกลัวที่ว่ารัฐจะมองเราเป็นผู้ต้องสงสัยไว้ก่อน เรื่องนี้ชาวอเมริกันหลายคนพูดถึงเยอะมากเลยนะ คือความรู้สึกว่ารัฐบาลเริ่มมองพลเมืองด้วยความระแวง ไม่ไว้ใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เป็นชนกลุ่มน้อย มีเชื้อสายต่างชาติ พูดภาษาอื่น หรือแม้กระทั่งแค่มีหน้าตาไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ ลองจินตนาการดูสิครับ การตรวจโซเชียลมีเดีย การเพิ่มอำนาจให้เจ้าหน้าที่ การปฏิบัติการเชิงรุกของหน่วยงานอย่าง ICE
ทั้งหมดนี้มันทำให้หลายคนรู้สึกว่าฉันต้องระวังตัวมากขึ้น ทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ นี่แหละครับ คือจุดที่คำว่าความปลอดภัย มันเริ่มไปปะทะกับคำว่าเสรีภาพ ซึ่งเราก็รู้กันดีว่าสังคมอเมริกันให้ความสำคัญกับเสรีภาพมาโดยตลอด ทีนี้มาดูบริบทที่ สาม ครับ คือความกลัวผลกระทบทางเศรษฐกิจ หรือพูดง่ายๆ คือ กลัวงานหาย กลัวของแพงขึ้น นั่นแหละครับ ความกังวลมันไม่ได้หยุดแค่เรื่องสิทธิ แต่มันลามมาถึงเรื่องเงินในกระเป๋าเลย เพราะอะไร ก็เพราะในหลายรัฐของสหรัฐเนี่ย ธุรกิจจำนวนมาก ทั้งภาคเกษตร ก่อสร้าง ร้านอาหาร และบริการต่างๆ พึ่งพาแรงงานผู้อพยพเยอะมากครับ เพราะมีข่าวเรื่องการกวาดล้าง การตรวจเข้ม หรือการเนรเทศถี่ขึ้น เจ้าของธุรกิจก็เริ่มกังวลแล้วว่า ถ้าแรงงานหายแล้วจะทำธุรกิจยังไงต่อ และสุดท้ายต้นทุนที่สูงขึ้นก็มักจะถูกผลักไปที่ผู้บริโภคอย่างเราๆนี่แหละครับ คนอเมริกันธรรมดาก็เลยเริ่มถามว่าสรุปแล้วเราจะต้องจ่ายแพงขึ้นเพื่อแลกกับนโยบายนี้ใช่ไหมเนี่ย มันกระทบปากท้องโดยตรงเลยครับ มาถึงบริบทที่ สี่ ครับ ความกลัวข้อนี้มันกระแทกหัวใจคนอเมริกันโดยตรงเลย มันคือเรื่องของครอบครัว และการผลักพรากที่อาจเกิดขึ้นอีกครั้ง เราคงจำภาพบาดตาในอดีตได้ดีนะครับ ที่ครอบครัวผู้อพยพถูกแยกจากกัน พ่อไปทาง ลูกไปอีกทาง มันเป็นบาดแผลทางสังคมที่ยังไงก็ไม่มีวันจางหาย แล้วพอมาวันนี้แม้นโยบายจะไม่ได้ประกาศตรงๆว่าจะแยกครอบครัวนะ แต่มันกลับมาพร้อมกับการเพิ่มอำนาจจับกลุ่มและการขยายศูนย์กักกันต่างๆ เหล่านี้แหละครับที่ทำให้ความทรงจำอันเจ็บปวดพวกนั้นมันย้อนกลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง หลายครอบครัวจึงอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมา ลูกฉันจะอยู่กับใคร นี่ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะครับ แต่มันคือความกลัวที่ฝังลึกอยู่ในความเป็นมนุษย์ทุกคน ความกลัวที่จะสูญเสียคนที่เรารัก และอนาคตของพวกเขาไปครับ มาที่บริบทที่ ห้า นะครับ อันนี้เป็นความกลัวเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากเลย นั่นคือกลัวว่าสหรัฐจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คนอเมริกันจำนวนมาก เขาไม่ได้กลัวแค่ว่าตัวเองจะโดนผลกระทบโดยตรงนะ แต่เขากลัวว่าประเทศของเขากำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่เราไม่คุ้นเคย จากประเทศที่เคยเปิดรับ วันนี้กลับเต็มไปด้วยความระแวดระวัง จากดินแดนแห่งเสรีภาพกำลังจะกลายเป็นการควบคุม คำถามที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ ตกลงเรากำลังปกป้องอเมริกา หรือเรากำลังเปลี่ยนอเมริกาให้เป็นอีกแบบหนึ่งกันแน่ เอาละครับ ถ้าให้ผมวิเคราะห์ความกลัวของคนอเมริกันในตอนนี้แบบสั้นๆ หรือจะเรียกว่าสรุปให้เหลือประโยคเดียว มันคงจะเป็นประมาณนี้ครับ ฉันไม่รู้เลยจริง ๆ ว่าพรุ่งนี้กฎจะเปลี่ยนชีวิตฉันไปมากน้อยแค่ไหน ลองคิดดูนะครับสำหรับประเทศที่ยึดถือเรื่องความมีเสถียรภาพและกฎหมายเป็นหัวใจสำคัญมาตลอด ความไม่แน่นอนแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดแล้ว เอาละครับ มาดูฝั่งที่สนับสนุนนโยบายนี้กันบ้าง คนกลุ่มนี้เขาให้เหตุผลที่ตรงไปตรงมามากเลยนะ พวกเขาบอกว่าประเทศเราจะปลอดภัยได้ยังไง ถ้าเราไม่รู้ว่าใครเข้ามาอยู่ในบ้านเราบ้างสำหรับพวกเขาการเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายเนี่ยมันคือปัญหาความมั่นคงชัดๆเลย ระบบเก่ามันหลวมเกินไป เปิดช่องโหว่เยอะแยะ และที่สำคัญคือเงินภาษีของประชาชนอเมริกันเนี่ยมันควรถูกใช้เพื่อปกป้องคนอเมริกันด้วยกันเองก่อนสิครับ หลายคนถึงกับบอกว่าที่ผ่านมาอเมริกาเนี่ยเปิดรับมากเกินไป จนควบคุมอะไรแทบไม่ได้แล้ว นโยบายใหม่ของรัฐบาลก็เลยเหมือนกับการดึงพวงมาลัยกลับมา เพื่อให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง โดยเฉพาะในรัฐที่ต้องเจอกับปัญหาหนักๆ อย่างอาชญากรรม ยาเสพติด หรือแรงงานผิดกฎหมายเนี่ย เสียงจากฝั่งนี้มักจะบอกชัดเจนว่า เราไม่ได้เกลียดผู้อพยพนะ แต่เราต้องมีกฎและต้องบังคับใช้จริงจัง ดังนั้นการเพิ่มงบประมาณ การเพิ่มอำนาจให้เจ้าหน้าที่ ก็เลยถูกมองเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลที่สุดครับ
แล้วยังมีอีกประเด็นที่ฝั่งผู้สนับสนุนย้ำบ่อยมาก คือเรื่องความยุติธรรม พวกเขาเชื่อว่าคนที่อุตส่าห์รอคิวทำตามขั้นตอนทุกอย่างเพื่อเข้าเมืองอย่างถูกต้องเนี่ยไม่ควรจะต้องมาเสียเปรียบคนที่ลักลอบเข้ามาผิดกฎหมายใช่ไหมล่ะครับ ฉะนั้นการเข้มงวดไม่ใช่ความโหดร้าย แต่มันคือการทำให้ระบบทั้งหมดมันแฟร์สำหรับทุกคนต่างหากล่ะครับ ทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งครับ ฝั่งที่คัดค้านเขาบอกว่า เฮ้ย นี่มันกำลังไปไกลเกินไปแล้วนะ พวกเขาไม่ได้บอกว่าไม่ต้องมีการควบคุมคนเข้าเมืองเลยนะ แต่ประเด็นคือวิธีการที่ใช้อยู่ตอนนี้ต่างหากล่ะ ที่กำลังสร้างปัญหาใหม่ๆขึ้นมาเป็นหางว่าวเลย ความกังวลหลักๆ เลยก็คือเรื่องอำนาจรัฐที่มันดูจะมากเกินไปหรือเปล่า การตรวจสอบที่เหมือนกับเหมารวมไปหมดทุกคน ใครหน้าตาไม่เหมือน ใครพูดสำเนียงแปลกๆ ก็โดนเพ่งเล็งไปหมด และที่หนักกว่านั้นคือ มันทำให้คนที่บริสุทธิ์ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ต้องมารู้สึกผิด ต้องหวาดระแวงไปซะอย่างนั้น องค์กรสิทธิมนุษยชนหลายที่ในอเมริกาออกมาชี้ชัดเลยว่าการตรวจโซเชียลมีเดียแบบละเอียดยิบ การกวาดล้างในชุมชนอย่างหนักหน่วง หรือแม้แต่ความคิดที่จะเพิกถอนสัญชาติเนี่ย มันคือเส้นบางๆ ที่พร้อมจะก้าวข้ามไปละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ได้ทุกเมื่อเลยนะ และอีกประเด็นที่ฝั่งคัดค้านพูดถึงบ่อยมากๆ คือเรื่องของผลกระทบลูกโซ่ครับ นโยบายที่ตั้งใจจะจัดการกับคนบางกลุ่มเนี่ย สุดท้ายแล้วมันอาจจะไปกระทบกับอีกหลายชีวิตโดยไม่ตั้งใจ ทั้งครอบครัว ทั้งเด็กเล็ก ๆ ธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องพึ่งพาแรงงานกลุ่มนี้ และสุดท้ายคนที่ต้องแบกรับภาระต้องจ่ายราคาที่สูงขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ผู้อพยพที่ทำผิดกฎหมายหรอกนะ แต่เป็นคนอเมริกันธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละครับ แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งที่สองฝั่งนี้เถียงกันไม่เคยจบ ไม่ว่าจะคุยกันกี่รอบก็วนกลับมาที่คำถามเดิมๆ นั่นก็คือระหว่างความปลอดภัยกับเสรีภาพ เราควรจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่ปลอดภัยก่อน เสรีภาพมันจะมีความหมายอะไร จะมีเสรีภาพไปทำไม ถ้าต้องอยู่อย่างหวาดกลัวหรืออันตราย แต่อีกฝั่งก็จะสวนกลับมาทันทีว่า เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเรายอมเสียเสรีภาพไป ถ้าภาครัฐมีอำนาจมากเกินไปในนามของความปลอดภัยแล้ว ประเทศที่เรากำลังปกป้องอยู่นี่ มันยังจะใช่ประเทศเดิมที่เราอยากปกป้องอยู่หรือเปล่า และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้สังคมอเมริกันแตกออกเป็น สอง มุมมองที่ชัดเจนมากๆ มองจากมุมไหนมันก็ดูมีเหตุผลทั้งคู่สำหรับตัวผมเองนะครับ ขอออกตัวว่าไม่ได้ชี้นำอะไรเลยนะ แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่มีคำตอบที่ง่ายเลย การควบคุมการเข้าเมืองมันจำเป็นอยู่แล้วล่ะครับ ใช่ครับ แต่คำถามคือเราจะควบคุมแค่ไหนถึงจะพอดี ถ้าหากนโยบายที่ออกมา มันทำให้คนดีๆ ที่ไม่ได้ทำอะไรผิด กลับรู้สึกไม่ปลอดภัยซะเอง ถ้ามันสร้างความกลัวมากกว่าความมั่นใจ แบบนี้มันก็ต้องถูกตั้งคำถามแล้วล่ะครับว่า ตกลงแล้วสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันใช่ทางที่ถูกจริง ๆ หรือเปล่า แล้วผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของผู้คนมันเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันทีละจุดนะครับ ประเด็นแรกเลยคือ ความกลัวในความไม่แน่นอน คุณลองนึกภาพดูนะครับ คุณทำงานในบริษัทมา ห้าถึงสิบ ปี มีบ้าน มีครอบครัว ลูกเรียนหนังสือ ทุกอย่างดูมั่นคงดี จู่ๆวันหนึ่งรัฐบาลประกาศว่ากฎการเข้าเมืองจะถูกตีความใหม่ ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ แค่บอกว่าจะเข้มงวดขึ้น แถมย้อนหลังได้ด้วย ตรงนี้แหละครับที่หลายคนเริ่มกลัวจนตัวสั่น เพราะชีวิตคนเรามันไม่ใช่แค่เอกสารอย่างเดียว มันคือเวลา ความสัมพันธ์ และอนาคตทั้งหมดที่ถูกวางแผนไว้ ชาวอเมริกันเชื้อสายผู้อพยพจำนวนมาก ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ฉันไม่รู้เลยว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆในอดีต มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในวันนี้หรือเปล่า นี่คือความกลัวแบบไม่รู้วันไม่รู้เวลา ซึ่งสำหรับมนุษย์แล้วมันเป็นความกลัวที่หนักหนาสาหัสมากจริงๆครับ จากนั้นก็มีความกลัวว่ารัฐจะมองเราก่อนว่าเสี่ยง อีกมุมหนึ่งที่คนอเมริกันพูดถึงกันเยอะมาก คือความรู้สึกว่ารัฐเริ่มมองประชาชนด้วยความระแวง ไม่ไว้ใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เป็นชนกลุ่มน้อย มีเชื้อสายต่างชาติ พูดภาษาอื่น หรือแม้กระทั่งแค่มีหน้าตาไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ การตรวจโซเชียลมีเดีย การเพิ่มอำนาจให้เจ้าหน้าที่ การปฏิบัติการเชิงรุกของหน่วยงานอย่าง ICE ทั้งหมดนี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่า ฉันต้องระวังตัวมากขึ้น ทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ นี่คือจุดที่คำว่าความปลอดภัย เริ่มไปปะทะกับคำว่าเสรีภาพ และสังคมอเมริกันให้ความสำคัญกับเสรีภาพมาตลอด มันเหมือนคุณต้องเดินอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลาเลยครับ